ขวา
ไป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 
ไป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 
เหี้ยหลงแมป
มึงไปอยู่กลางเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวพวกกูคุมกลางให้ มึงดูข้างหน้าพอเดี๋ยวพวกพี่คุมข้างหลังให้
มึงเกิดเหี้ยอะไรขึ้นมึงคลิกขวาค้างไปเลยนะคลิกขวาค้างไปเลยนะ
โอ้โหเปิด
ไอ้เหี้ย
ดู
ต่อหน้าต่อตาเลย
Stay out of the water. The current will bear you away. Leech incoming. Listen, that's a bile troll, isn't it?
ไป
เออกูตกน้ำสัตว์เอ้ยคุยเหอะ
หูตายเลยเหรอวะ
ตกน้ำไอ้เหี้ย แล้วโทมมันตกลงไปด้วยสัตว์นั่นไงรอยที่สอง ลงไปด้วยสัตว์นั่นไงรอยที่สอง
We've lost the wizard.
โอ้ยมีสองตังหนึ่งตังสองตัง ครบแล้ว
กลับไปไม่ได้แล้ว
ใช่กลับมาไม่ได้แล้ว
เออนาย นาย
อ่ะ
อ่าเรามีปัญหา
อะไร
ติด
เราติด
How
กูติด กูเก็บตังค์ตรงนี้แล้วกูก็ติด
คุณบอกได้ไหม
อ้าว
กูก็ไม่ติดนะ
เนี่ยมึงเอ้ยกระโดดลงมานะกระโดดลงมาติดตรงนี้
ก็ไม่ติดนะ
เข้ามาข้างในเอ้ย
ก็เนี่ยคืออยู่ข้างใน
หรือว่าติดเฉพาะวิกเตอร์วะ ตัวละคร ตัวละคร hitbox มันลงล็อกพอดี
เออ
ไม่ใช่แค่มึงละ
แกรสแรสกับโกบเดีย
เดี๋ยว ฟ้าแรดกับแก๊สแรดเหมือนกันไหม ไม่ได้ไม่ได้ข้ามไม่ได้อืม
อะไรนะ
นึกว่าข้ามไม่ได้
ได้ ผ่านก็แค่ลวงลงไปข้างล่างเลยอ่ะ
เออไม่ได้
ไอ้คุณ
หายแล้วแล้วอันเนี้ย
ไอ้คุณดาว
เออไม่ได้
ไอ้คุณดาว
แบบวิ่งไปช่วยแล้ว
เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่
นี่นี่มาวันนี้กระโดดได้
ไม่บอลทำได้อะ อะไร อะไรวะ กระโดดแล้วด้วย คุณเห็นผมกระโดดหรือเปล่า เลิกหัวเราะเราไปช่วยก่อนยิ่งหาย
บอกวิ่งไปช่วยแล้วไง
เนี่ยอันนี้กระโดดให้ดูเลย เออรอบนั้นอ่าต้องแบ่งไปแป๊บหนึ่งต้องแบ่งแป๊บหนึ่งเพราะว่าอ่าจะเอาอ่าอ่าจะเอาไว้ที่หนึ่งต้องแบ่งแป๊บหนึ่งเพราะว่าอ่าจะเอาอ่าอ่าจะเอาไว้ให้เต็ม อ่าพอดีมันไอ้มันจะขาด
What the fuck
ใครโดนอะไร ใครโดนอะไร
คุณเปีย What the fuck
กูก็งงอยู่
ไอ้เหี้ยอยู่กูเห็นคุณเปียแม่งทะลุพื้นลงมาข้างล่างไอ้นั่น
ก็ว่าอยู่หาตัวไม่เจอ
ไงจ้ะ
ใครโดนแล้ววะ
กำลังนึกอยู่อืม
หุ้ย
ลงน้ำไปแล้ว
สัตว์ตกนะ
ลงน้ำไปแล้ว
แล้ว
ลงน้ำไปแล้ว
เอ่อมามาประมาณแป๊บหนึ่งกูต้องมารับไอ้บาดินเนี่ยมันไม่ยอมแม่ยังไม่เออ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 เฮ้ย
What the fuck เกิดเหี้ยขึ้นพี่
โดนโดนโดนทั้งคู่
โอ้แล้วแม่งไอ้เหี้ย
กูจะบอกทำนี่จังไรให้ฟังไหมให้ฟังไหม
อ่ะ
อะ
โอ้โห
เอออันนั้นทำนี่จังไรของจริงไอ้เหี้ย
ทั้งหลัง
โอ้โหไอ้เหี้ยทำนี่จังไรจริงๆ
หรือว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราวะ
ไอ้ชัว
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เฟิร์สหลบได้แล้วยอดเลย ยอดเลย
โอ้ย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 โอ้แดดทอดแดดทอด
อะ
อ้อแดดทอด แดดทอด กูโดนตัวอะไรไม่รู้พี่ขุนเขียวเขียวยิง
แล้ว ยอดเลย